วันนี้มาเที่ยวสวนครับ แล้วก็มาหากับข้าวตอนเย็นด้วยครับ นี่ครับ ยอดถั่วลันเตานะครับ ได้แล้วครับ กับข้าวตอนเย็นหนึ่งถุงใหญ่เลย ดูครับ หนาวมากครับตอนนี้ ดอยอ่างขางหนาวมากครับ 10 โมงอุณหภูมิยังอยู่ที่ 14 15 อยู่นะครับ ดูครับ บรรยากาศสวน นี่คือข้าวโพดครับ ดูครับ ดูบรรยากาศรอบๆ สวน แม่กำลังพ่นยาครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย
ใครว่าเปิดอะ
ใครไปเปิดน้องไม่รู้
ที่เห็นท่าแบบนี้ ว้าย